สบายดีทุกคนมอนี้ก็ลั่กับช่องน้องเฟดบอมยูมอนี้เหามาเ็ย่างอยู่มันยังหามากิ้มาล่องเอาตจีนายยหนาเขามาล่องเอาตจีนายหักเอาส่วนอีแม่มาได้ทุกคนส่วนอีแม่มานี่นะเอามาไหอยังเอามาคุดขนาอยีแม่เอามาคุดขนาอยีแม่ยีไม่ให้เขาเมื่อวานนี้เขามากู้เขาแล้วเขาเห็นคนจีนายหลายหลายเนาะก็เลยว่าสิมาลักคุดเอาันานี่นะลักคุดเอาขนาได้บอกบอกอีแม่อีกได้ว่ามาเอาจีนายจะนี้ลัก ตอนนี้อีเม่เบการแล้วเขาลักมานามาคุดจินายมาลักคุดมาลักคุดจินายเดี๋ยวเขาจะไปลอกคุดจินายอีเม่เลยเนาะเดี๋ยวเขาจะมีวิธีอย่างื่ออีเม่หายไปไปเลยตอนนี้บอมกําลังไปเออลืมยู่ลืมยู่มีจะบอมเอาก้อนตอนนี้บอมกําลังกาลังชิพาอยู่ไปยู่มาทำี่นะยู่มาทำที่นหนมันเลาะทังพี่น่ะคือย่างเลาะันาดยัางเลาะันายัางเลาะคุดขนาอีเม่ นี่จะเป็นมองเจียของอีแม่เพิ่นเฮดไว้ห้างเอตัตนกแบบมันมากินมากินป่าเนาะโอ้ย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 ู่ตายอกไปลบอไปลบอไปลบอกล็ลมาพี่วะไปวับไว้กินซับกำลังซิว่าวะ อันบอมกับแม่กัมานี่มันมากินปลาอยู่บอนนี้เลยทุกคนอยู่บอนนี้แหละแล้ววันนี้ทําคันบอมกับยูรับทางพุ้นมานี่ทางทางพี่ที่ออกละน่นั่นันบอมกับยูไปมาย่างมาย่างมาทางนี้มานี่มันนี่มันจะมาทึกมองเจียอีแม่ตัวนี้เลยเด้อทุกคนแต่น้องอยู่ไม่สลาดค่ะออกจะคขอย ไป,ไปเลาะคุดจีนายไปเลาะรักคุดจีนายอีแม่เออไปเลาะคุดจางอ่ะัาเข้าาหัวเด้อโอ้นี่นี่คือขวยจีนายโอ้มันออกแล้วไม่ได้กินซ้ำเนาะวันนี้เห็ดนี้แล้วคิดฮอตสมัยตอนค่อยล่มเลย,ย <laughs> ป่าบ่ามาแล้วป่านี่<ป>เข้ามาเอาเม็ดหอยตีนจะว่าสรุปสับลาบเนยเ เราอยู่ขึ้นขนานานี้นะอยู่นี่ซอกจีนายจากบาาก้านจ้ตอนนี้ตอนนี้มันคือบูมีจากขวยซิเดอววนะอ้าวอ้าวอยู่เห็นขวยจีนายทุกคนขวยจีนายมันจะเป็นยังไงอ้าบูมีเนาะแถวนี้เนาะแต่ะปีมีได้ก็แถวนี้นะเป็นข้ามาเละคุดว่ะ มาลักอันนี้จะเป็นคันาทุกคนไม่เศ้าไม่เช่นามันจะเป็นฝกนี่อคุณเลยยูนี่นี่ควอยหนึ่งอยู่นั่นนี่เออเออวยหยยังอยู่หันควอืันเอคือวันเอเนาะสี่ควยหนึ่งคือวันเอเนาะกินกระปพกโเลยนี่สวนจะเข้าใ่เขาวะเาเอาพิษมาเนาะเทมนเขาจะเอาส่วนน้อยมา เอาซับซับโตมันเอาอเอาคันนี้ว่าแล้วนะนี่โอ้จับมาเลยเอาโซ่หุน่นตันอ่ามันอยู่มันยังอยู่อยู่อยู่อย่าขุดเลยแล้วมันอยู่มึงยังอยู่ขันไปอยู่มาคนนี้นะเออมึงขับข้อมืออมืเนี่ยจะลบดีๆขุดที่ไหนเ <laughs> <laughs> จ้าของคันนาเขาอยู่โบเมนคันนาตะคันนาไอ้คันเมืองสิวะ เออเนี่ยเข้าไปเนี่เข้าไป่องหูบอ่เออเออเนี่เข้าไปขี้เข็บเด้วสีบอกรเด้ออ่ส่วนนนคดนอเอเน่ยดนอนั่นย่านนะยานมีขี้เข็บเนาะมันมันมีความเสี่ยงทุกคนคุดขุดจีนายอุ้ยสราบห้วยผนี้คุดหูเดียวมีทราบหูเนาอเอาบัดนีสิเอาจึงเด้อดัดนีคุ่ลุ้นกันนะคะ สามหเลยทุกคนสามหูหูนึ่งทีนี้อีกนี้อ่ออกดนี่เข้าไปอีกคุณโอ้ตัวหนึ่งก่อนจะได้กินขนาคาดไปครึ่งหนึ่งแล้วอยู่เอาคือวันเลือกหิงเหร ก,กูก็กูก็ยักวาอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งกูลองคุดมึงอยู่ไรคกป๋อนี่ขวยหนึ่งคุดไปประมาณเมตรหนึ่งนะคะทุกคนส่วนกูเข้านะเอาฟูร์ตัวละเมื้อนี่มันกระบอกนะทุกคนเ,คเนกิดอุบัติเหตุมันบ่ออยู่ก็ไปเอาหน้ามาเก,ก็บปุ๊ อันนี้เกือบเกือบต้องเอาด้วยกลอันนี้เกือบคนบูทเป็นวะเกือบคนบูทจะเกือบโบกขุดน้อยหนึ่งวิธีนี้รับรองไม่ออกมากูก็ไปอยู่ไม่ออกมาเป็นเดียวคนอ่ะอ่ะมินชนาญจะอยู่จริง เย็นไม่ได้โดนอยู่นิ่ไปส่ออกมาหนึ่งน้ำหนึ่งเลยหนิ่งพันสิบหกตัวมันน้ำหนึ่งเขาน้ำแห้งหนึงแล้วค่ะจึงสิแดงหัวเหมันชิเมนออกมาบ่ถ้ามันบบเมนออกมาก็แปลว่าจบเข้าไปบนอื่นมาส่งคุยอยู่พี่นั่นจริงจริงเอายต่อไปจะทำยังไงโซกมานอยู่โซาจะ เสาะดิ่งรู้แต่ว่าเจ๊กเอออมธรรมดาตัวก็เสาะปากมันคนแม่หลักกัดเอาน้ำต้มเสื้อโอ้ยเสาะเสาะโบมันขุดอยู่ อืมเอ้าไปเลือกปุ๊บไปใส่ปุ๊เออเออจะฟอกกันปากมันเลยกระเวยนี่คือยูอตื้นบบตื้นเลยโอ้น้ำมึนไบตัวยูดูทางน้ำนี่เหมือนเห็นตักบางระกยกออกมาก็า่ รู้สึกลำบากลำบุญเนานะบบได้จักตัวให้ท่านผู้ชมในเบืง้งต้นเมื่อไปเกือบนึงละ <laughs> บานออกมาปะน,นานจริงจริงโอ้ไม,มก่ก้อน เอามาเสื้ออีกหอไหมบุเ็นหัวเลยเดิอันเบอร์ไมคือว่ายังอยู่นี่เบอร์ไมอยู่ฉะนั้นมันก็ออกมาการเอาจีนายเป็นการยากลำบากของนอกอยู่ <laughs> <laughs> สามขวยแล้วยังไม่ได้กินสักสามตัวเลย บริเววีแวววานวดมันสีออกมาเลยมามมมอ่นตนี้มีสีออกว่ะนี่น,นี่มันออกมาง่ายนะนี่เป็นคว้วที่สามแล้วเทผู้ท่านใจอย่างตัว <c oughs> การเอาจีนายที่ร้องแบบนี้มันจะใช่ความุ่งยากน้อยหนึ่งเนาะถ้าบา่มีใจอ,อดจะบ่ได้กินอืมันไ่ได้ถ้คขูมมือน้ำซ้ำคูมละมือเทกอกไะ นี่สิน้ำนึ่งเลยโตก็จะแห้งไหมเราแห้งอะไร้ทุกคนจีนายได้ยินต้องซะเลยนะจีนายตัวนี้กินน้ำเก่งเนาะ สงสัยว่าจะไม่ได้ให้ทุกคนไปดูเลยคือจิแมนจีนายนี่อดน้ำมาได้3ปีนี่ลง3บาท4บาทแล้วยังบ่เห็นนิ่งบ่มีเทบอมฉันไม่ออกทห็นบ่เอ้าันมทันติงเจ็บนะเอาขึ้นเลยนะซุบๆนี่นี่วอดมาเอ้อโอ้ยๆอย่ามาอยังมายังมานี่เด้อทุกคน หัวจีนัยเบิ่งอีว um ูขาต้องข้างมันแข็งๆอ้ยน้ำมัอน้ำมันมันออกไปสิยังอยู่นี่นะยังอยู่นี่เหรอตัวเดียวนึงก็แขกไปลงเพดไตาเราได้ตัวหนึ่งแล้วจับไหยิงออกมาแล้วตัวขี้เข็บได้ปะไม่ดีแล้วคนจริงนี่ว้าวว้าวอยู่จับมาโซจากบ้านอยู่จีนาย ก่อนจะได้ตัวหนึ่งเราเรานึกว่าเราจะพอเลยนะเาว่าคิดว่าสีทอละคิดว่าสีทอละว่าไปพอละบุ้งเห็นวดออกมาจะกิ่นตามว่าทองยางทองยางปิดนวดเอปิดปีกไ้นวดเฮ้อทองยางอายุทองเสื้อไอ้นั้นนี้เรียวเราก็จะจับเอาใส่ถุงเสื้อก็ได้งูหรืมปิดเคียวออกสำคัญแลวแม้นเขาต้องปิดตีนขาต้นมานี้อู้ขาต้นออกซะ <g ül> แล้วเขาก็จะปิดเคี้ยวมันโออกแล้วเขาก็จะเอาสูท่งอาทุ่งมาทุ่งขาดอยู่ทุ่งขาดกูบ,บุกขาดเนาะเดี๋ยวทุ่งขาดบัไป,ไปเอาค้อยไหไมแบบนี้นะไปเฮะ<ข>ยยูพี่น้องอยู่ไปตักเอาอันน้ำอีกบาทหนึ่งกว่าเดิอน้ำห้วยเป็นน้ำห้วยใสใหญ่ที่น้องบอมถล่มทลายมันมาได้สี่สิบปีตอนที่ยูไปเอาน้ำบอมกะไปซอกท้ายยูบอมเห็นเจ็ดข่ยทุกคนนี่ข่ย น้องน้องอยูคุดเอาคุยนึ่ง,นงเห็นเห็น,น,อ,นอืมเอาอยูเมื่อกี้นี่คือมเป็นคุยนี่เออคุอยนี่ลนะพ่อตาลายเห็นบอกราบตายเด้อบุญต้องเอามาส่วนยืมเมมเป็นเหามาคุดเข้ากับมาคุดกูดเห็นเมาคุดอยู่ขนาด เลิอกอีกแล้วเสือไม่ไปเอาส่วนอีกว่าเปิ่งนเปลี่ยนกูคุดบอกมาเปลี่ยนให้น้องบอมขุดตอนนี้ก็เป็นน้องบอมขุดเนาะเพราะว่าน้องอยู่ขุดเมื่อกี้นี่เมื่อยแหงยูขุดมาเป็นเอาขุดบาททำอิดกบเออหันหันน้อยนึงแลวขุดบาททีโองหนต่งทีสู้ๆนะบอมเอาใจช่วย น,น,นี่นว่าเรียว่าทีไรไปเอาสวนน้อยบ่อด้วะเอาไปบุเห็นกืนวะอันตันีน่ไปมันบุได้บุได้ก็เอาหูไม่อีกบ่ไหูไม่ได้เอาคุยควมควยไม่อียโอ้ยเสือกุกอนันนะ เศร้าเศร้าเศร้าเบื่อคุดละมึงไงเข็ดดีหักละเศร้าๆลองคุดคอยไม่บุกมันบุกทุ่มก็ได้นะตอนนี้ก็เปลี่ยนอยู่เ้ยออกมาาทงนีได้ปะอา้าวคันออกมาทางนี้มันก็แปลว่ามันออกแล้วแบบน,นี้นี่ได้อีกแตัวนึงได้ตัวอีกตัวนึงแล้วเออเอ้วเปลี่ยนอยู่คุดบัดเยื่องใดเลยเนาะให้น้องบอกคุดข่อยกระเบ่เห็นฮึมันกระเบ่เห็นตี หากเจยวพอเออมันกัดนี่เราก็ได้สองตัวแล้วเปี่กัดกินขุดตัว้องบอมกินก้นน้องอยู่เว้ยน้องอยู่จะกินหัวน้องบอมเว้ยน้องอยู่จะกินก้นน้องบอมจะกินหัวเพราะว่าน้องบอมกินไม่ได้ค่ะพอขุดไปแล้วมันตันให้น้องบอมกินแต่หัวก็พอแซาได้แซาได้กินข้าวต้นก็พอห่วงบุกินจะกินข้าวต้นนะจะน่าขุดอนี้ก็น่จิ้มแต่อนนี้ไม่คอถึงนะจเมื่อกี้นี่บอม บอมเห็นควยหนึ่งควยหนึ่งอยูยอ่ใส่เนาะดื่มนาดีวันนี้นหอยู่เจ้าไปรักคุดควยคอยอีกแล้วนี่เห็นอีกแล้วบอน,นี่เห็นอีกแล้วเห็นอีกละซไปบอกกันนะคอยคุดคอยคุดสิเดสิเดจะยิงยินโอ้ยทบโอ้ยหมดขาดขาดรึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันก็เป็นกินได้เอานี่ควยควยนี้แล้วก็ควยทางนาเจ้าหันยู่ เราได้จากกี like ่ตัวแล้วจือได้ไหมคะได้สามตัวตัวนี้เราหมดจะกี่ขวยแล้วจือได้ไหมคะเนี่หกขวายขวายนี้ปะโอ้โหจืเราได้ด้วยเพราะเราคุดไม่ได้ขวายขวายที่เจ็ดแล้วว่าคอนสิมือเทน้นีสิเอาไม้แห้งมาสิดงเ้ กายนั้นกลัวยู่กับคุดเป็นอยู่อยูเอาขับ่ถคุดยังมีหัวซีคุดได้ยกเขาย่อยควยคอยมาเลยอัอันนู้บ่ก่อนที่เป็นห้องเมืองนีได้ยอนมาบ่กับยูคุดคอยจีน้าเทือนึ่งกับหอยป้ ล้ก็ลาบออกลาบอกก็เป็นห้องน้ำอยู่เพื่อสติ๊กตีนค่อยจะเลีกตาสุนนี่ได้ตอนนี้อยู่กำลังใจหายใจฮอนซื่อันตัวที่นายว่าจะเลียกตาเรียกตาซ้นชัค่อยใช่าะ นุ่ยนุ่ยนุ่ยข่วยอยู่ทางนึงคุดไปขุดทางนึงเม่เดี๋ยวก็ควยก็อยู่ทางนี้แล้วบปล่านังก็คขวยอยู่ทางนั้นหรือเ่เอ้าขุดชบปันตะกอนจากแตปันลูกมันคือลึกใช่ป่ะนี่ได้แล้วนี่ได้ละเมนอยู่อ่ะยูแเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ยังเปนขี้เขีบบัดนี้ก็ต้องแม็นเหมงหอดโอ้ได้แล้วได้แห่จริงจริงดูตอนได้สมควรเออตัวแม่ตัวนี้คือตัวแม่ตัวนี้ก็คือตัวแม่ตัวแม่ตัวผู้เมื่อกี้เราได้ซ้ำตัวตัวผู้เลยเนาะอันนี้คือตัวแม่อยู่ตัวตื้นอันตัวเล็กๆขั้นตัวผู้ขึ้นมาบึ้งว่าขึ้นได้ตัวผู้ตัวแม่จะกี่ตัวไปได้กี่ตัวแล้วจืดได้ไหมมันก็ได้ซ้ำตัวนี่แหละอยุซีเนาะซีตัว ลืมเต๋อใครอยู่อยูยังข่อยนี่อยู่อยูยังข่อยนี่ควยนี่ควยนึ่งนี่นี่นี่บอมเป็นคนเห็นเด้ยนี่นะเห็นขวยน้องอยูจะเป็นคนขุดเหตุว่าเจ็ดตูเอจขควยเอาไปทอดนี่แหละยู่ไหมอืมขี้ข่อยอะไรเนาะยองกองไม้อีกเนาะอี่เอาอออไอเดือบบคุ้งก็ แตงตาแง,งตานี่บุคค่าซ้ำเมืเมนครูจีจนายด้ซ้ำจะสี่ตัวแตงตาไปตาบอดตาเบื้องหนึ่งแล้วโ้หน้องบมเนาเอน้องตาลอปยน้องบ่มเน,น,มนะเอาวาว่านะอ้วนะเออมันควยไีนายใช่ไหมก็ลงังจะว่ามันยนั้น,ม,นมันมาเข็ด็นอยู่นา่งหม่เนาะ มีตุ <t akes noise> ้งมาปูดไผ่ดไผ่อกขันหูนาอยู่เป็นแต่อีต้นเด้คนกับส่วนนี่เช่นนี้นี่เอ้าอยู่มกี่ตัวลายทุกคนนี่เป็นขวามีนี่เดีายวฟาดตัวเบิกมาดูนี่เห้เงี่ยงเบิ่กนะว่ามันออกจากคุ้มมาตั้งเดือนนะอเ อยากบึ้งเดินแบบเหมือนเดนนี่ไหมฮะอือได้บิ้งคักไล่คุบเอ้ยมันเป็นคุบธรรมดาได้คุบจีนายเด้อบินก็บินน้ำมันวะโอ้บินได้ก็ยากบินหะฮึตัวนี้อยู่แสองตัวสองตัวนี่ได้สองตัวได้สองตัวจริงๆ ยังไม่เป็นตะบุญเนาะได้ส่องตูเป็นตะบุญ้เป็นตะบุญตี่ตื่นเมื่อกี้นี่แค่โโโหอยู่จับแล้วอ่อนนัวไปตื่นการก็จัาอีกเด้งเฮ้ยเฮ้ยผมเป็นเนาะเห็ดแันอ่อนนุกนุกนุกอยู่ก่อเมื่อกี้นี่กระไรเอาซึ่งตัวผู้กับตัวเม่ยอยู่ด้วกันเอ้ย yes อื่อตายแล้วไปไปบนอื่นไปบนอื่น ึ้นไปตามห้องมือก่อนนะขึ้นไปตามห้องมึงกันนะเออเออเออเลาะดูเลาะดูโผหัวมาทางของยังไงปิดก่อนเอาคอยเลาะไปเลาะจีนายก็หน่อยเดี๋ยวเราจะมาพอกันอีกเธอหนึ่งมดละว่างละทุกคนมาฮอตนี้กับโมเข็นอันเดียรอีกละนี่กว็จีนายนะบ่อยิงโอ้ อยู่คนจีนาย่อยู่ right? น่นีบอเออคนจีนายเป็นต่ยานใหอน้องเมย์จะไม่าบกินเนาะกินอ้นี่ชือยูตื une, coy, ้นไอ้นี่ชิอยูตื้นวะยูตื้นนี่นี่มันฮอดคอยมันอะไอย่าโอ้ไปเลือกไรไปเลือกไรโอ้ไปเลือกตื้นเนาะอันนี้ไปเจี๊ยกนเี้ยนี่แง นี่นี่ฉันว่าแล้วเธอทำได้ดูนี่นี่มันมันนี่แหละทุกคนนี่นะคะเอาเข้าไปเอ้าเอาเอาเข้าไปเออเอาออกมาออเอาออกมาออกมาเอ้าเออฟาดหัวนี่ออกมาเอ้าซ้ำมันซ้ำมันอย่างออกมาเฮ้เข้าไปลึกปนเก้าแบบนี่ ตัวนึงปิ้นหัวออกมาแล้วมีซองตูกออันนี้ปิ้นกลนเข้าไปตัวเดียวนักวิจัยนักวิจัยคนคว้วออกมาว่าจีนายตัวนี้อยู่ตัวเดียวอะอะอะข้าเป็นนักวิจัยตอนไหนเนี่ยเตออันสองนาทีทีแล้วอยู่จํำละจำาละเอาเบิ่งดูคบเอาเอาทำนับกันดู โอ้เดียอะมากเยไปหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้เด็กจตัวอกินเกิตเอเอาไปตำเจลขวตตำเจวสูงมีลายลายเอาไปกับนี่บได้กินเลยเอาไปคัวกินลายนังไปเห็นอีกอะขวยหนึ่งนี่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 จังมม่านเนาะนี่เังม่นม่านควยจีนัยเนาะต่บ่บ่านจีนาย ป้าเขานี่เนาะจังมันมาลมคักเพอสีเกี้ยวแบบนี้อยู่เพอสีเกี้ยวแบบนี้เขาลมยังสิข้าวของบอมเองข้าวบอมยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเสียเงาดำ,าดำตัวที่เกี่ยวนั้นคือข้าวข้าวอันี้<อ>บ่งหงซื้อเออข้าวหอมทุง่งนักตันวะ เกือบซับอีกแนี่นี่อีกตัวหนึ่งนะทุกคนนี่คือขี้เข็บเนาะคือขี้เข็บเนาะเจ้าอยากป้าไหมอันจะเป็นตัวอันเดี๋ยนี่ตุ๊ดนาเอ๋ทำทำสลัดสลัดเด้ไแม่ตัวอันเดี๋นี่คือตัวอันเดิมตยวกิฟอมเอบ๋เบ้นตัวอะไรนะเขาเรียกน่ะอังกฤษเขาพูดว่าอะไรอิงลี้อินดี้ อยู่เหมือนแบ่นั้นอยู่อังกฤษมันเป็นสาังกิษเลยอยู่ภาษาไทยมันต้อง <beneath> <tid tall> จิงลีดจิงลีดงงยังไงเชียวจิงลีดจิงรีดอ่าภาษาอันตัวจิงลีดของคนไทยของเฮาผันเอิญจีโล่ถ้าจะเป็นนาของคนอื่นเฮาจะคุดเ้าเป็นนาของเฮาเฮาจะร้องตัวอัดจะกของแม่ดาไอเดียดีมากไอเดียดีมากเลยเรารวมหัวกันก็คือคุณแม่ด่าแน่แน่ ไปขุดคันนาคุณแม่คันนาคนอื่นเขาไม่ว่าแต่เราคันนาคนอื่นเราไม่ว่าแต่คันนาเราคุณแม่จะด่าไปไปเอาไปซอกดูแถวนาเขาเลยเขากระชิคอตัวไปตักน้ำเลยไปซอกจีน่ายข่อยจีนายกันเลยทุกคนเพราะว่าน้องวอมและน้องยู่ซอกใกล้ชิมืดแล้วเขาจะไปซอกแล้วมานับนํากันว่าเขาจะได้จะกีตัวแล้วในมื้อนี้เขาจะหอกินบ่ แล้วไผอยากให้น้องบอกกับน้องยูเกี่ยวเขาสัญญาดามเฮ็ดคิปเกี่ยวเขาสัญญาดามกันบอกเดอ้อคอมเมนต์มาให้น้องบอกกับน้องยูยหลายๆเด้เลยอยากให้บอกกับยูเฮ็ดอย่างต่อไปกับบอกอยากจีบโคตักน้ำก่อนอยากให้บอกกับยูเฮ็ดคิปอย่างกันคอมเมนต์บอกกันเดอ้อ๋ยวบอกกับยูสิพาไปเองเอาสูคกะบอก <c oughs> คอมเมนต์มาหลายๆเด้ทุกคนเดี๋ยวนี้ไปซอกจีนายอีกก่อน ว่าเราจะได้กี่ตัวสักกี่ตัวตอนนี้เราก็พูดมาเรียบร้อยแล้วทุกคนเหนื่อยมากใช่เหนื่อยมากเราก็จะมานับตึ้งเนาะว่าสกมีจะกี่ตัวแทนแทนทึ่ถึงแทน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 อย่าฟาไปเววมาแทนแทนแทนเอาเอาไปไก่พวกนั้นพวกนก็ได้นะนับซื้อกอบกับมือเอาน่ะมาอย่ามาพี่อย่ามาพี่บัวทอกเหนแทนแทนจะดูนะว่าจะได้หลายแค่ไหน แทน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 สองตูเราจะนับจำกันเนาะหนึ่งตูหนึ่งตูหนึ่งตู้คู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่ได้สิบสี่ตูสิบสี่ตูเขามีคนยูแปดคนเขามีคนยูเปดคนอยู่น้องอยู่กินสามน้องบอมกินสามคุณพ่อกินสี่ คุณแม่กินสี่ไม่พอน้องวอมอ้าวมีเ่าเลยมีเยอะตัวกว่ามีสิบสี่เลยเออไม่ละคุณพ่อกินสี่ครบอยู่ฝาดน้องยูกินห้าคุณพ่อกินส่งแล้วก็อิ่มข้าวแล้วนะคะทุกคนยัดข้าวเข้าไปเยอะเยอะแล้วก็กินทำต่๊บเจลกับต้นวันนี้ก็ตะมานกินอยู่สามข่บเจลกัต้นวันนี้ก็ตะมานกินอยู่สามขับสามขาบสามขับ สามคำแล้วเขาก็คำแล้วตอนนี้เขาก็สซิคอมาก่อนบึงตะเวนตกดินแล้วเพื่นคุณตะเวนตกดินเลยเฮาเขามาตอนสามโมงเอ้สี่โมงเขาเลิกอุ้มเห็นสี่โมงสี่โมงตอนนี้ตะเวนกระตกดินแล้วเขาซิคอตัวเมากอนเดอร์เลยใครอยากให้น้องบอกกับน้องยุกเกี่ยวข้าวสัญญาดามเฮ็ดคิปเกี่ยวข้าวสัญญาดามีกเงเท่านึงกับคอมเมนต์มาหลายบางทีน้องบอกกับน้องยุกอะทเฮ็ดถ้าเห็นคอมเมนต์มาหลายกั แล้วอยากให้น้องบอสกับน้องยูเฮ็ดคลิปไปใส่ต่ออีกกับคอมเมนต์มาหลายเด้อแต่ว่าสิเมื่อถามแม่อีกคอมเมนต์นึงมีคอมเมนต์นึงสะดุดตาแล้วสิไปถา <whale> มแม่ว่าแม่นยะังแต่น <weaknesses> ้องบอสน้องยูยังบุ้งหงอก็บอกบอกอีกว่าแม่นเด้อมีมีมีเผยว่าไอ้อันนึงเพิ่นคอมเมนต์ว่าเฮ็ดเฮ็ดยังบอสเฮ็ไปเฮ็ดยังวะนี่แหละน้องยูกับน้องบอสกับน้องยูกันยังว่าแม่นยังบุ้งหงอย่างสิไปถามแม่์ยูเม้นเป็นแม่นเฮ็ดแนวใดอีกจังสิหนะเดี๋ยวฝาก ฝากติดตามเฮาไปดนๆดนเดอ้อแล้วสิได้รุ่นท่าว่าพวกเฮาสิได้ฮ็ตอย่างโตแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้น้องบอมกับน้องยูเดเดอรที่มาคุดตัวจีน,าน,น่าในมือน,นี้แหละทำหัวมันขาดแล้วเาก็สิคอตัวลาไปก่อนเดอ้อบายบาย